เขาเป็นชุดเดียวกัน แต่เขาพลัดพรากจากกันสร้อยกับจี้เนี่ยคนละชิ้นนะ พี่ก็ไปได้สร้อยอยู่ในที่ที่หนึ่งแต่พี่ก็เก็บมาเป็นสิบปีจนวันหนึ่งพี่ก็ขายสร้อยนี้ให้เพื่อนไปเขาก็จะเจออะไรแปลกๆอยู่ในบ้านเขาเนี่ยเอาพูดตรงๆคือผี จะมานั่งข้างหน้าตู้เซฟบ้างมาอะไรบ้างเงี้ยจะเห็นประจำพอเขาใส่ไปปั๊บกลับมาจากงานเนี่ยเขาคอเคล็ด
หรอ
แต่เราขอซื้อเขายังไม่คืนนะ จนวันหนึ่งเนี่ยนะเรามาเราไปได้จี้เนี่ยแล้วเราก็ไปหาเพื่อนเราเนี่ยขอซื้อคืนเถอะเขาก็บอกว่ายังไงเขาก็ไม่ขาย
อ๋อ
แล้วเราก็บอกว่าพี่เอาทั้งชุดเนี่ยไว้ด้วยกัน แล้วพี่ลองใส่คืนนี้ แต่หนูขอสัญญาพี่ว่าถ้าพี่ใส่แล้วพี่คอเคล็ดเนี่ย พี่เอามาคืนนะ เพราะว่าเหมือนของเขาตามหาเจ้าของกันอยู่ โดยมีฉันเป็นตัวกลางเขาโทรมาแต่เช้าเลย มาเอาไปเลยนะ พี่คอขยับไม่ได้เลย
อุ้ยจิ้งจกโอ้ยแต่ตกใจ
อุ้ยตาย เศรษฐีสิงคโปร์เขาบอกให้เรียกราคามาเลยนะเท่าไหร่ก็ได้เขาจะพร้อมจะจ่าย
เออ หรอ
พี่โจ๊กก็เลยเรียกไปว่า
สองร้อย
แล้วเขาเอาไหม
เอาจริงเขาจะเอานะ แต่ฉันบอกว่าฉันไม่ขาย